สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุขคน มาได้จ้ะ กินก๋วยเตี๋ยว น้ำตกลูกชิ้นเนื้อ อืม ผักผักก็มีแค่ผักสลัดกับ โหระพา จ้า เส้นเล็ก ถั่วงอกบะหมี่ ผักกับบ่ใส่ลงไปในแก้มเอา อืม อืม ลูกชิ้นเฮาเฮ็ดเอง ใส่หลายๆก็ได้จ้ะ โพดโพดลูกชิ้นก็ได้จ้ะ อืม โหระพา อยากกินอัน อันนั้นห่อหมกพี่น้องห่อหมกปลา ของเก่ายังกินบ่เบิดอยากกินของใหม่ต่อปุ้ย อืม ครับ ขึ้นฮอดเมืองไทย พี่น้อง เมื่อเมืองไทยสามอาทิตย์ลบมา กลับมาถึง ขึ้นฮอดเมืองไทยจะจ่อยเลย ปีนี้ ครั้งเนี้ยไปเมืองไทยเนี่ยคุ้มมากพี่น้อง เสียอยู่อย่างหนึ่งนะบ่ทันได้บ่ได้กินนะ ทุเรียน ไปบ่แม่นหนามันนะ มันก็เลยบ่แซ่บ ไปแล้วเด้อ สิสวด